ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
พี่ครับถามถึงละครนิดนึงค่ะพี่สัมปทานหัวใจเริ่มเปิดกล้องเริ่มอะไรยังพี่ตอนนี้
ตอนนี้ครับก็จริงๆ เดือนกุมภาเนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะเปิดกล้องแล้วก็มีบวงสรวงแล้วช่วงเดือนมีนาน่าจะเริ่มถ่ายครับ
ตอนนี้นางเอก
เห็นว่าเปลี่ยน
แน่นอนหรือยังคะพี่
แน่นอน
แน่นอนครับ
เป็นใคร
เป็นน้อง
น้องทิสาครับ
ถ้าเห็นว่าเป็นพี่ปูเงี้ยถอนตัวไปเสียดายไหมพี่ตอนแรก
โอ้โหคือ จริงๆก็ ไม่เคยเจอกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสอีกหลายเรื่องอะไรเงี้ยก็จริงๆน้องติดภารกิจจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับเราก็ คือจริงๆเราสามารถเลือก ที่จะ แบบ เรามันผมว่ามันไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนนู้นคนนี้นะ
อ่าฮะ
คือทุกคนสามารถมีโอกาสได้เล่น ละครในแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆ หลายเรื่องมากที่แบบมีการแบบปรับเปลี่ยนนักแสดงแต่ว่าสุดท้ายคือเราก็ต้องทำหน้าที่คือเราต้องรับบทนั้นๆให้ได้แล้วก็ทำให้ดีอะไรเงี้ย
ได้คุยกับพี่ปูไหมเอ่ยหลังจากพี่ปู
ไม่ได้คุยเลยครับ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
เหมือนตัวปูเองเขาก็เสียดายเหมือน
อย่างตอนแรกอาจจะ
เสียดาย
ใช่ครับ
กัน
เหมือนกัน
น้องก็แบบ
เออ
คือตอนแรกอ่ะคือ น้องเขาก็เกรงใจพี่เวียร์ด้วยวันที่แบบ ต้อง fitting หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ บอกไม่เป็นไรนะจริงๆฝากบอกไม่เป็นไรเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องได้เจอกันเพราะยังไงเราก็แบบ เราก็รู้จักกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าบอกอย่าไปคิดมากนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องได้เจอกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนแรกจะมีข่าวลือว่าพอปูไม่ได้เล่นพี่เวียอาจจะแบบไม่ได้เล่นเรื่องนี้
ถอนตัว
บ้าเฮ้ยผมเล่น
ยืนยันว่ายังเล่นอยู่
ทุกเรื่องครับ เดี๋ยวไม่มีละครให้ผมเล่นแย่เลยโอ้โหผมเล่นครับเล่นแล้วก็จริงๆเราก็พอ ปูเขาติดธุระ
อ่าฮะ
แล้วก็คือจริงๆมันไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากเล่นนะคือน้องอยากเล่นมากแต่ด้วยความที่ เขาก็เกรงใจว่าคิวละครอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนกับเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยคือแบบบางทีอาจจะแบบให้ได้ไม่เต็ม3วันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเกรงใจก็เลยแบบ ก็เลยได้เป็นน้องที่สามาซึ่งผมว่าก็ ดีครับ
แต่มันไม่ได้
อย่างข่าวตอนแรกมันออกมาว่าแบบน้องปูแบบ request อยากเล่นกับพี่เวียร์มากมันมีความเป็นไปได้ไหมคะที่นักแสดงจะเอ้ยเราอยากเล่นคู่กับคนนี้แล้วขอผู้จัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยากครับผม
เออ
นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผู้จัดเราเยอะนะครับเพราะเนี่ยเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนครับให้นักแสดงได้กับทุกค่ายอะไรเงี้ยเพราะว่า จริงๆแล้วผมว่าในการเลือกละครแล้วก็นักแสดงอ่ะเขาค่อนข้างที่จะ ดูมาแล้วอ่ะ
อืม
ทางทีมฝ่ายละครค่อนข้างที่จะดูมาว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นคนนี้แต่ถ้าคนนี้ไม่ว่างคนนี้ก็ได้เพราะว่า เราโดนปลูกฝังมาว่าเราเล่นได้ทุกบทบาท
อือฮึ
เราต้องสามารถเล่นได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เวียก็แบบบางทีก็เรื่องนี้ไม่ได้ก็ไปเรื่องนู้นอะไรเงี้ยก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยบู๊บ้างตลกบ้างอะไรเงี้ยครับ
กับที่สานี่ fitting ชุดไปยังครับพี่หรือว่า
น้อง fitting แยกไปเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเราก็จะ
อ่าฮะ
บวงสรวง
อือฮึ
นะครับแล้วก็เปิดกล้องกันแล้ว
ได้เจอที่สาบ้างยังครับ
ยังเลยครับ
อ๋อรอเธอบวงสรวงเดียว
ก็เขาก็แซวว่าจัดแสงยากครับผม เพราะว่าน้องขาวมาก
จะมีกำหนดเปิดกล้องหรือยังครับพี่
เดือนกุมภาครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางช่องคงแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนไป
อย่างสัมปทานหัวใจ
แต่อย่างก่อนหน้านี้ไม่ได้เกิดความเสียหายใช่ไหมครับพี่เวียร์ยังไม่ได้เริ่ม fitting ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ยังไม่ได้เล่า
ยังครับ ทุกอย่าง smooth ครับไม่มีอะไร
พี่เวียร์เพราะตอนแรกมันจะเปิดเดือนตุลาเนาะ
ไม่รวนครับ ทุกอย่างแบบ smooth มากครับแล้วก็จริงๆแล้ว น่าจะโอเคเลยแหละเพราะว่าเราก็มีการแบบ fitting อะไรแบบก็ดีนะครับผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำไงให้ดูโหดนะฮะ
กับที่สานี่เคยร่วมงานกันกี่ครั้ง
ยังไม่เคยเลยครับ
อ๋อนี่ครั้งแรกเหมือนกันโอ้โห
ครั้งแรกเหมือนกัน น้องครั้งแรกเหมือนกัน
น้องตื่นเต้นกันไหมพี่นะ
ผมตื่นเต้นนะครับ <laughs> ผมตื่นเต้นกลัวทำได้ไม่ดีแต่ก็โอเคครับเพราะว่า ละครมันก็เป็นแนวที่แบบ คนอาจจะชอบเพราะว่าแบบ ดูเป็น romantic comedy คือเราไม่ได้แบบ ไม่ได้บู๊ล้างผลาญหรือว่าไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรมาก
อย่าง
ในเรื่องครับก็คงต้องมีแบบมี feel อาจจะแบบคล้ายๆแบบ เหมือนที่ผมเล่นอะไรเงี้ยแบบพวก โหดๆหน่อยฉุดกระชากลากถู
น้องเขาตัวแบบบอบบางพี่เวียต้องตบจูบ
น้องก็ตัวขาวพูดมาเลย
หมายถึงบอบบางอย่างเงี้ยต้องตบจูบแบบว่ากระชากอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทะนุถนอมพิเศษ
ก็ดีครับคือเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดอะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงก็คงทำให้แต่ด้วยความที่เขาบอบบางก็อาจจะทำให้ละครดูน่าเชื่อครับ ดูจริงว่าแบบโอ้น้องแบบสู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆในเรื่องมันก็ไม่ถึงขั้นแบบขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ต้องสู้ได้ถูกไหมครับ
<laughs>
แปลว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะต้องมีไป firm หุ่นอีกใช่ไหมคะเพราะว่ามันถ่ายแบบที่ทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้องไปฟิต
อะไรนะฮะ เออมัน
อ้าวเครียด
จริงๆมันต้องไว้หนวดแต่ไว้ไม่ได้เพราะอีกเรื่องนึงมันเป็นทหารบกใช่ไหมฮะก็ต้องดูเนียบหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้แบบก็อาจจะต้องแบบทาผิวให้ดำขึ้น
อ่า โอ้ แล้วต้องกลับไปฟิตหนักแค่ไหนครับพี่เวีย
ก็จริงๆแล้วในเรื่องก็ พระเอกเสื้อผ้าน้อยชิ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฟิตนิดนึงแต่ไม่ได้แบบโอ้ยถอดเสื้อนะ ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างครับ
อย่างช่วงนี้เห็นแบบเห่อกล้องมากถ่ายรูปตลอดเลยในไอจี
ก็ เดี๋ยวนี้ก็กลับมาเล่นกล้องฟิล์มครับ
อืม
ย้อนยุคนิดนึงอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละ
นึกว่าจะมีโปรเจกต์อะไรนะ
ยังครับยังไม่มีโปรเจกต์แล้วก็ เฮ้ยโปรเจกต์อาจจะมีต้องรอติดตาม
มีแบบอาจจะจัดนิทรรศการภาพของพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้นครับ ยังไม่ขนาดนั้นครับก็เดี๋ยวต้องฝึก
หานางแบบด
นางแบบ
ี
มีแน่ๆ
เด่นสวย
หานางแบบสวยๆให้หน่อยครับ
แล้วเล่นกล้องฟิล์มเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกดีครับสนุกดี
มีไปถ่ายรูปเห็นมีลงในไอจีแบบ
ใช่มีบ้างก็แบบพยายามฝึกถ่ายไปเที่ยวก็เอาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ท่าทางดูเราดูลงทุนมากนอนถ่าย
โดนแอบถ่ายมาอีกทีครับเพื่อนที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อันนี้จะเรียน ชอบแบบเรียนเป็นคอร์ส
อ๋อไม่ ก็จริงเพื่อนๆในวงการถ่ายรูปเก่งทุกคนก็ผมก็ถามเขาเอา
พี่เวียร์ถามถึงเรื่องแฟนๆฟินพี่เวียร์เปิดตัวมากขึ้นกับน้อง
อ่าฮะ
ได้เห็น feedback อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่ได้เห็น feedback
ไม่ได้เห็น feedback
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะเหมือนเราชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆละครก็ไม่ไงแต่ก็ติดตามผลงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้แบบดูว่า feedback ไหนก็คงเขาก็คงปกติมั้งครับก็คงเหมือนกับว่าแบบก็คงชื่นชอบว่าเขาก็เป็นแฟนคลับ ที่ชื่นชอบเรามานานอ่ะเหมือนเราทำอะไรเขาคง ก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างช่วงนี้พี่เวียร์เจอน้องเบลล่าเยอะขึ้นไหมคะ
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ผมก็เนี่ยทำงานเตรียมตัวเปิดกล้อง2เรื่องส่วนน้องก็ถ่ายละคร
ไม่มีแผนไปเที่ยวไหนกันคะ
ช่วงนี้ยังครับยังไม่มี
เหมือนกับแฟนๆบางกลุ่มเขาก็แบบเหมือนโล่งอกสักทีที่แบบว่าเหมือนทุกอย่างก็จะชัดเจน
<laughs> พวกเธอหรือเปล่า ที่ลองออก ครับ ก็คงมีแบบเหมือนกับ มีอาจจะมีบางคนที่ลุ้นอยู่อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณครับที่แบบติดตามอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ คอยแบบ ชื่นชมอะไรเงี้ย
เหมือนมีไอจีเวียร์เบลล่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้น
เคยเห็นแท็กมาผมก็มีแบบ ตกแต่งรูปคนละที่มาชิดกันอะไรเงี้ยโอ้ขอบคุณมากครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีครับดีกว่าเขาไม่ชอบเนาะ ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไม่มีเล่าให้น้องฟังไหมคะมีรูปมุ้งมิ้งน่ารักนี้
ไม่ได้เล่าก็ดูคนเดียวนี่แหละก็โอ้ตัวนี้เขา ทำอย่างนี้แทนน่ารักดี
มีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเหมือนเป็นกระแสว่า เหมือนไม่ชอบที่น้อง
เวลาตอบ
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับก็แล้วแต่
อะไรอย่างนั้น
แล้วแต่บางคนเขาก็หลายคนก็หลายความคิดครับ ซึ่งจริงๆผมก็ได้แบบตอบไปชัดเจนแล้วว่าเราก็แบบเรื่อยๆเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบ มันก็ได้เจอกันบ้างได้แบบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพัฒนาไป เรื่อยๆแล้วก็ มันก็ดีครับอยู่ในจุดที่ดีครับ
ตัวน้องเองก็เคยบอกว่าก็กังวลเหมือนกันที่แบบ
แฟนคลับ
แฟนคลับอาจจะไม่ชอบมีส่วนที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่เวียร์ได้ให้กำลังใจน้องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็จริงๆไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามแต่ผมคิดว่าคง ไม่มีอะไรอะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบบางอย่างเราก็ ทำบางอย่างคนก็ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับ ทั่วๆไปเนาะเราก็อาจจะ แต่ผมว่ามันก็คงผ่านไปได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสากรรจ์เนาะ
เราเป็นห่วงน้องไหม
โอ้จริงห่วงเขาเรื่องงานมากกว่าครับเพราะจริงๆแล้ว ช่วงนี้ก็ถ่ายละครหนัก เห็นว่า2เรื่องแล้วก็เหมือนจะปิดกล้องเพราะว่า เขาไม่ได้ ออนมานานนะฮะแฟนๆคงคิดถึงแล้วก็แบบเร่งถ่ายจะได้แบบออกอากาศสักที
พี่เวียร์จะบอกแฟนๆให้แบบเบาลงไหมคะเรื่องวิจารณ์เอยหรือว่าในโซเชียลหรืออะไร
ไม่ดีกว่าครับผมว่า ผมคงไม่มีอำนาจที่จะไปพูดอะไรนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ ทุกคนเป็นสื่อเนาะ ก็ยังไงก็ให้อยู่ในแบบ
คิดถึงใจเขาใจเรา
ผมไม่นะครับผมไม่กล้าไปแบบไม่กล้าไปบอกหรือไปเตือนใครอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ว่าเราจะทำอะไรก็ สิ่งที่กลับมาก็เป็นอย่างนั้นแหละครับตามหลักพระพุทธศาสนา
จะมีรูปคู่หรือแท็กอะไรให้ได้เห็นอีกไหมคะ
<coughs> ตอนนี้คงยังครับยังไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไร ทำงานบ้างครับเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาแบบเฮ้ยไม่พวกนี้ไปเที่ยวกันอย่างเดียวเลยเว้ย ต้องแบบแท็กรูปแบบมาทำงานถ่ายละครอะไรเงี้ย
สร้างผลงานหน่อย
นิดนึงครับเดี๋ยวบอกโอ้โหนี่ไปเที่ยวอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ นิดนึงฮะต้อง
สร้างรากฐานก่อนบ้าง
อะไรนะฮะ
สร้างรากฐานก่อน
สร้างอีกเหรอ เอาเรื่อยๆเลยนะเอาให้ได้แบบ แน่นที่สุดเลยนะต้องสร้างรากฐานให้แน่นที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ